ครับอยู่กับผมป้องไม่มีช่องครับมาวันนี้มา จับไก่ได้แล้วนะครับ โห จับตั้งแต่เมื่อวานไม่ได้วันนี้ จับได้แล้วนะครับนี่ครับ นี่นะครับ ต้องกลัวหนีไปไหน ครับไก่
อ้าปากแสดงว่ามันเมื่อยอยู่
โอ้ย โอ้ย สุดเจ๋งเลยวะ
หมุนมา อุ้มมันมา นี่ฮะ
จับได้แล้ว โอ้เอาซะเหนื่อยเลย
มันม็อบม็อบม็อบ ม็อบไอ้สัตว์เอ้ย โอเคพักหน่อยนะจ้าไป ลองให้มันตีหน่อย ลองให้มันตีบ้าง ลองให้มันตีบ้าง โอ้มันตีหลายๆนี่ เฮ้ยเฮ้ยเห็นยังนั่น ทำอะไรจ้า
แค่เป็นบ้า ไป
มันหนีเฉยหมดลองไปบ้างลองไปบ้างไง ลองไปบ้าง ถอยออกไกลๆลองไกลมากหรอก
อยากจับอีกว่ะ
มันเชื่องขนาดไหน เบิ้ง จับมันหมูจับมัน จังได
กงปะ
เขาค้างกงปะ
ปะเฮาค้างกง
<laughs> จังหวะเป๊ะเลยหมู ใส่กงมัน อย่าเด้หมู อย่า
ปลาดุกสวบย่างเดียวเลยเหรอ
มาดุกสวบอย่างเดียวเลยเหรอ
ครั้งใหม่ครั้งใหม่ไม่ใช่ชี้ให้กู
เร็ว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  เฮ้ยไม่เจอไก่พันธุ์มันมา
ไก่พันธุ์ถึงเครื่องเด็
ไก่พันธุ์แล้วครับ ถ้าไผ่บ่เห็นไก่พันธุ์น่ะ โอ้ เนี่ยไก่พันธุ์ไก่พันธุ์แป๊บนึง ไก่พันธุ์นะฮะไก่พันธุ์ไก่พันธุ์ครับไก่พันธุ์ เนี่ยไก่พันธุ์ไก่พันธุ์คือตัวสีน้ำตาลนะฮะ
เป็นปลาอีกเนาะปอง
มองไป จังหวะพอดีเลย มา
เก็บไก่
นี่ฮะ
ก็มาเล่นปลาเอ้ย
นี่ฮะเบ็ดของผมนะฮะของตากล้องฮะ
เฮ้ยตากูพี่
โอ้กูนี่โมกูไม่มือ
เดี๋ยวกลัวมันจะสวบและมัน คุณไม่ทำคุณ
โอเค
อันนี้มันบวก
มันสวบจะโม ดูฮะเนี่ย ไม่กลัวมันอันเนี้ยกลัวมันตอดอ่ะ
อย่ามันตอด
โอ้ ว้าว
โอ้วันครับติดแล้วครับท่านผู้ชม
เสือมันตึงบ่หมู
มันตอด
เฮ้ยของไงกูว่าแล้ว สวัสดีฮะปิดคลิปแล้วฮะ